ทุกคนเรามาดูงานศิลปะนะครับ เป็นงาน ประติมากรรมนะครับ งานปั้นนะครับ ปูนนะครับ ปั้นปูนสดครับ อันนี้ปั้นมือล้วนๆไม่มีบล็อกนะครับ สวยงามมากๆดูรายละเอียดครับ ทำได้เหมือนจริงมากๆครับทุกคนโอ้โหแววตาเก็บรายละเอียด นี่ต้องยกฝีมือให้กับช่างนะครับ ที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่ครับองค์พญานาคสวยงาม มีการขดเคี้ยวทำให้เหมือนจริงที่สุดนะครับนะ เป็นองค์สี ฟ้านะครับนะสวยงามจริงๆนะครับ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำบางฮวกที่เชื่อมโยงกันกับ แม่น้ำนี้นะครับ เชื่อมโยงกับแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ติดแม่น้ำโขงนี่อีก100 เมตรเนี่ยจะถึงแม่น้ำโขงเลยครับนะช่วงนี้ฤดูน้ำหลากนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นพญานาคนะครับ ตามตำนานนะครับอยู่ที่วัดมรุกขนครอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ สวยงามมากๆครับ องค์พญานาคสุดยอดครับ